พ่อเดิมวัดหนองโพนะ หลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะวัดหนองศรีนวลนครสวรรค์แล้วก็หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ หลวงพ่อกงวัดเขาแก้ว หลวงพ่อบุญมีวัดเขาแก้วหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วอะไรเนี่ยท่านก็สร้างออกมา แต่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดและเป็นที่นิยมสูงสุด นั่นก็คือมีดหมอของพระเดชพระคุณ พระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือว่าหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพซึ่งทุกคนรู้จักได้ดีนะว่ามีดของท่านนั้นมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนและโดยเฉพาะเรื่องของราคานะเรื่องของราคานี่แตะกันไม่ลงเลยในยุคนี้นะ ราคาแพงมากๆยุคก่อนนี้อะไรที่มันแพงเพราะอะไรมันแพงเพราะประสบการณ์นะมันไม่เหมือนยุคปัจจุบันนี้นะ พระเกจิคณาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเครื่องรางของขลังของท่านก็ดี แม้กระทั่งพระเครื่องของท่านก็ดี ที่นิยมและมี